สวัสดีวันหยุดครับ ตอนนี้ก็เพิ่งมาถึงบริเวณที่จอด ของวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ วันนี้ ตั้งใจมาแก้บนครับพาแฟนมาแก้บน เดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศแล้วก็จุดพื้นที่ครับทำบุญของวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราครับ ไปกันเลย นี่ครับ จุดที่เรามาจอดก็อยู่ตรงโดมใต้หลังคาอย่างนี้ครับ ตรงข้ามกับวัดเลย เราก็เดินข้ามถนนไป โดมใต้หลังคาครับ ตรงนี้ไม่ร้อนครับ ตรงนี้เลย นี่เราก็จอดรถจุดนี้เลยง่ายดี แล้วก็จะซื้อไข่ไปแก้บนครับ ก็บนไว้ไข่100 ฟองครับ วันนี้พาแฟนมาแก้บนวันนี้นี่ครับ จุดที่เราจอดรถอย่างนี้เลย ใต้โดมหลังคาเลยครับ นี่เราจอดตำแหน่งจุดนี้เลย ไปเดี๋ยวเราจะไปซื้อไข่ นี่ครับ จอดในร่มไม่ร้อนครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อไข่ร้านประจำที่เคยแวะนะครับ ตรงโดมใต้หลังคาเลย นี่ครับก็เพิ่งมาถึงร้านไข่ต้มนะครับที่เราจะไปแก้บนร้านลุงเถิง อยู่ตรง โรมหลังคาเลยครับจอดรถแล้วก็สั่งได้เลย ครับเป็นร้านประจำเลย นี่ ไข่ก็จะมี2ขนาดเนาะ ขนาดเล็กก็จะ380ขนาดใหญ่ก็450 บาท ครับ อย่าลืมครับตรงโดมใต้หลังคาเลย ครับต้มสดๆร้อนๆใหม่ๆเลยครับ ร้านลุงเถิง นี่ เป็นร้านที่เรามาซื้อประจำตรงนี้ครับแนะนำครับใครมาจอดรถตรงโดมใต้หลังคาก็ นี่ครับร้านไข่ต้มแก้บนเลยไม่ต้องต้มมาเองครับมาสั่งที่ร้านได้เลย สดๆใหม่ๆ นี่ครับพอเราได้ไข่มาแล้วก็เดินข้ามถนนไปเลย นี่ครับโดมใต้หลังคาจะอยู่ บริเวณด้านหลัง นี่ครับ นี่ไข่มาแล้ว100 ฟอง แล้วเดินข้ามถนนเลยวิหารจะอยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเลยจุดนี้เลย มันหยุดคลิป
ให้นำไปวางไว้ที่ชั้นในรั้วสแตนเลสทางวัดไม่อนุญาตให้นำเข้าไปในห้องโถงใหญ่แล้วนะคะ
ก็จุดที่เราจะแก้บนครับ ตรงรั้วสแตนเลสด้านหลังนี่แหละ เดี๋ยวเข้าไปเลยครับ
เพื่อความเป็น
นี่ครับ บริเวณจุดแก้บนนะครับ ของทางที่วัดหลวงพ่อโสธร นี่ครับ เมื่อก่อนก็จะแก้บนภายในวิหารแต่ปัจจุบันก็จะแก้บนด้านนอกนะ นี่ตรงรั้วสแตนเลสบริเวณด้านนอก
แก่หลวงพ่อโสธรให้นำมาวางที่ชั้นในรั้ว
เพิ่งต้มเสร็จ
ทางวัดไม่อนุญาตให้นำไปวางในห้องโถงใหญ่แล้ว
เป็นไข่ร้านที่ ต้มใหม่ๆเลยนะ
ทุกท่านด้วยขอบคุณครับให้นำไปวางในห้องโถงใหญ่แล้วเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทางวัดขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วย
ก็จะแกะปอกไข่ลูกหนึ่งนะปอกหนึ่งลูก
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้มผลไม้อาหารคาวหวานเครื่องดื่มมาถวายขอพรหรือแก้บนแก่หลวงพ่อโสธรให้นำไปวางไว้ที่ชั้นใน
แล้วก็เก็บไปใส่ที่ร้อนจัดไปวาง
เพื่อการกุศลให้เป็นทานแก่โรงเรียนโรงพยาบาลเรือนจำค่ายทหารเมื่อท่านบริจาคให้เขียนชื่อใส่สมุดด้านซ้ายมือเพื่อทางวัดจะได้นำไปไว้ใต้ฐานพระเป็นสิริมงคลแก่ท่าน
เนี่ยครับไข่ก็จะแกะลูกหนึ่งก่อนเลย ที่เราจะแก้บนลูกหนึ่งแกะเรียบร้อยแล้วก็วาง ก็ น้ำเปล่า เราก็จะเจาะรู
ขอความร่วมมือทุกท่านลาแค่ไข่และของถวายของท่านไม่ลาของถวายของผู้อื่นขอบคุณค่ะ
มีน้ำปลาไหมน้ำปลา โอเคเป็นว่าเสร็จ เรียบร้อย
ธูปเทียนทองมาลัยเข้าไปไหว้หลวงพ่อด้านในห้องโถงใหญ่ขอความร่วมมือทุกท่านลาแค่ไข่และของถวายของท่านไม่ละ
จุดนี้ที่เราจะมาไหว้หลวงพ่อโสธรครับภายในวิหารเลย นี่ครับ ดอกไม้ธูปเทียนก็จะอยู่บริเวณด้านฝั่งซ้ายมือครับ นี่ครับก็ได้มาแล้วชุดละ20 บาทดอกไม้ธูปเทียน ภายในวัดครับ นี่ เราก็หาพื้นที่ ว่างๆครับก็นั่งสวดได้เลย จุดนี้ก็ได้ โอ้ลมเย็นเลยจุดนี้
ไม่
นะครับดอกไม้ธูปเทียนที่เราได้มาก็วางจุดนี้เลย ด้านหน้าองค์หลวงพ่อโสธร แล้วก็แกะเอาทองเปลวมาด้วย บรรยากาศช่วงวันหยุดวันอาทิตย์ครับคนแน่นประมาณนี้เลยบรรยากาศช่วงบ่ายๆนะ ถ้าเป็นบรรยากาศเช้าๆก็คนจะเยอะกว่านี้เลย อันนี้คนน้อยอยู่ นี่ครับ ภายในวิหารครับ
สององค์เหรอ หรือว่าแปะแค่องค์เดียว
โอเคก็ได้แปะแผ่นทองบริเวณด้านนอกนะครับ องค์หลวงพ่อโสธร2แผ่นแล้วก็มาบริเวณด้านใน องค์ใหญ่เลย อยู่ด้านหลังครับ เมื่อกี้ก็ได้แปะแผ่นทองเปลวเรียบร้อยครับแต่เราจะไปซื้อบริจาคเงินซื้อที่ดินครับของทางที่วัดหลวงพ่อโสธรครับจุดต่อไป ไปกันเลยครับ
ไปกันเลย ไหน
ครับนี่ก็เป็นใบโฉนดซื้อที่ดิน ประมาณนี้เลย เริ่มต้น100 บาท เยอะจังนะ
เอาไหมเอาไหม
มันแน่นไง หมายเลข
13
13เมื่อกี้ก็ได้เขย่าเซียมซีนะครับก็ได้หมายเลข13เดี๋ยวจุดต่อไปจะพาทุกคนไปดูจุดจำหน่ายเช่าพระเครื่องครับ ของหลวงพ่อโสธรทางที่วัดครับ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย นี่ครับจุดเช่าพระเครื่องของวัดหลวงพ่อโสธรนะ มีพระบูชาแล้วก็มีพระ เนื้อเหรียญก็มี เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน หลวงพ่อโสธร เนื้ออามลงเงิน5 สี ด้านบนเป็นพระบูชาขนาด9 นิ้ว 6,000 บาทแล้วก็7 นิ้ว 3,500 พระบูชาก็มี จุดเช่าพระเครื่อง ที่วัดหลวงพ่อโสธร องค์เล็กก็ยังมีนะขึ้นคอก็มี ส่วนบริเวณด้านข้างก็จะเป็นจุด ถวายสังฆทานนะ ติดกับจุดจำหน่ายเช่าพระเครื่องเลย นี่จุดนี้เลย ก็จุดนี้เราก็ได้แก้บนเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะข้ามถนนไปอีกจุดหนึ่งจะเป็นอุโบสถนะครับ อุโบสถหลังใหญ่ของวัดหลวงพ่อโสธร ข้ามฝั่งที่เรามาตรงจุดแรกเลย ไปกันเลยครับ ไปกันเลย
เรียบร้อยของทางวัดขอความร่วมมือจากทุกท่านด้วยขอบคุณครับ
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้มผลไม้ อาหารคาวหวาน เครื่องดื่ม มาถวายขอพรหรือแก้บนแก่หลวงพ่อโสธร ให้นำไปวางไว้ที่ชั้นในรั้วสแตนเลส
เวลาจะลาไข่แล้วครับลาไข่ ก่อนที่จะไปไหว้ฝั่งนู้นฝั่งอุโบสถนะครับ
ขอความร่วมมือจากทุกท่าน
จะได้ไม่ต้องข้ามไปข้ามมาหลายรอบ
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้มผลไม้ อาหารคาวหวาน เครื่องดื่ม มาถวายขอพรหรือแก้บนแก่หลวงพ่อโสธร ให้นำไปวางไว้ที่ชั้นในรั้วสแตนเลส
โอเค
ทางวัดไม่อนุญาตให้นำเข้าไปในห้องโถงใหญ่และไม่อนุญาตให้นำเข้าไปในห้องโถงใหญ่แล้วนะคะ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยแก่ทางวัด ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
ชีวิตมาถวายขอพรและแก้บนแก่หลวงพ่อโสธรให้นำมาวางที่ชั้นในรั้วสแตนเลสด้วยนะครับทางวัดไม่อนุญาตให้นำไปวางในห้องโถงใหญ่แล้วเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยของทาง
ให้ความร่วมมือค่ะ
พ่อแม่พี่น้องที่นำไข่ต้มผลไม้เครื่องดื่มและอาหารคาวหวานทุกชนิดมาถวายขอพร
ทางวัดขอบคุณที่ให้ความร่วมมือค่ะ
ตักบาตรร่วมขาน มาซื้อกระเบื้องร่วมกันโยม มาสร้างช่อฟ้าร่วมกันโยม
เดี๋ยวจุดต่อไปเราก็จะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ไปตรงอุโบสถนะครับก็ยังก่อสร้างอยู่เลยนะ ยังสร้างไม่เสร็จเลย ครับ เพราะช่วงที่เรามาก็เป็นช่วงวันอาทิตย์เลย คนเยอะครับคนมาขอพรแล้วก็แก้บนกันเยอะเลยช่วงวันหยุดครับ ไปกันเลยครับ
ทำบุญตามกำลังศรัทธาแล้วแต่โดดร่วมกันโยม สร้างช่อฟ้าร่วมกัน
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในอุโบสถนะครับ
ตามกำลังศรัทธาแล้วแต่จะทำบุญโยม
เดินตรงไปเลย อุโบสถเดินตรงไป ถ้าไปฝั่งขวามือก็จะเป็น
ชาติตักบาตรร่วมทาน
ถวายสังฆทานครับฝั่งนู้น
มาซื้อกระเบื้องร่วม
นี่ฝั่งนี้ถวายสังฆทานมีป้ายบอกอยู่
มาสร้างช่อฟ้าร่วมกันโยม ตามกำลังศรัทธาแล้วแต่จะทำบุญโยม อนุโมทนาสาธุกันโยมได้และช่อฟ้า
เราก็จะไปกราบภายในอุโบสถนะครับ หลวงพ่อโสธรฝั่งนี้ก็ คนไม่ค่อยเยอะนะตรงฝั่งอุโบสถ ส่วนมากจะไปเยอะฝั่ง แก้บนนะครับที่วางไข่โซนนู้น ภายในวิหารฝั่งนู้นจะเยอะหน่อยแต่ฝั่งนี้คนไม่ค่อยเยอะ ยังก่อสร้างยังไม่เสร็จเลยนะโซนนี้ จุดภายในอุโบสถนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านใน อุโบสถนะครับ ของที่วัดหลวงพ่อโสธร บรรยากาศช่วงบ่ายๆคนก็เริ่มน้อยแล้วนะ ถ้าเป็นบรรยากาศเช้าๆคนจะแน่นเลย นะครับ ช่วงที่เรามาก็ตอนนี้น่าจะหลังบ่าย 3 โมงเย็นละประมาณนี้ นี่ครับจุดดอกไม้ธูปเทียน ก่อนเข้าไปด้านใน นี่ครับก็หยิบดอกไม้ได้เลย ไป จุดฝั่งทางเข้าครับฝั่งนี้เลย ก็จะกราบให้ไหว้ให้เปิดเวลาถึงประมาณกี่โมงอะ 4:30ประมาณนี้ โอ้ด้านในสวยเลย ด้านนอกก็ปรับปรุงอยู่ ด้านในสวยจัดเลย ครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ฝั่งนี้เดินฝั่งซ้ายเอา นี่ก็จะมีแค่ดอกไม้นะ ในอุโบสถ คนเริ่มน้อยแล้วนะ นี่ครับ องค์หลวงพ่อโสธรภายในอุโบสถ นี่ สวยงามเลยฝั่งนี้ นี่ครับ ภายในอุโบสถนะครับหลวงพ่อโสธร ด้านหลังสีทองเลย อย่างสวย นี่ครับ บรรยากาศช่วงหลังบ่ายสามคนไม่เยอะนี่โล่งเลยด้านหลัง ถ้าเป็นช่วงเช้าคนเยอะนะบรรยากาศช่วงเช้า เห็นไหม คนโล่งเลย เราก็ได้กราบองค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ภายในอุโบสถเรียบร้อยครับ ก็วันนี้ตั้งใจพาแฟนมาแก้บนนะ แก้บนก็จะอยู่ฝั่ง วิหารฝั่งนู้นครับตรงข้ามถนนเลยที่เราข้ามถนนมาครับเมื่อกี้เลย โซนนี้ก็จะเป็นโซนอุโบสถครับ เพราะจุดนี้ก็คนน้อยนะบรรยากาศช่วงหลังบ่าย 3 โมงเย็นนะเมื่อกี้ ก็ทริปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วทุกคน